จัดงานกินเลี้ยงปีใหม่ด้วยครับ
ใช่ค่ะ
เอาของขวัญปีใหม่
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้สนามฟุตบอลนะครับ มีกี่สนามครับ
เนี่ยนะคะสนามเดียวนะคะ แล้วกำลังจะทำข้างหลังเป็นสนามไอ้นี่สนามฟุตซอล
อ๋อ ตรงเนี้ยเหรอทำเป็นฟุตซอลเพิ่ม
ค่ะ นี่ด้านหลัง
อ๋อ ด้านหลัง อ๋อ เป็นสนามบอลใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น
ได้ค่ะเขาไปดูได้
อันนี้คือศูนย์ฝึกฟุตบอลของบ้านบึงเหรอครับ
ใช่ ของเรานะคะ AS Academy เกษตรซุย
AS Academy
เกษตรซุย AS Academy เนี่ยค่ะป้ายตามนี้เลย
อ๋อ ครับ อันนี้มีครับ อ๋อ อันนี้คือทีมโรงเรียน ที
เนี่ยนะคะนักเรียนที่อยู่กับเรานะคะ
มสโมสร อ๋อ อันนี้คือโรงเรียนด้วยเหรอครับเขา
เนี่ยค่ะเรียนเป็นหอพัก
อ๋อ อันนี้คือหอพักไม่ใช่โรงเรียนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหอพักที่ของเราเนี่ยอยู่เนี่ยแหละ
อ๋อ มา <laughs> อันนี้ย้ายข้อมูลเรียบร้อยนะ ทั้ง iPad ทั้ง iPhone อันนี้ซ้อมบอลทุกเย็นเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ซ้อมกี่วันละกี่ครั้งเช้าเย็นไหม หรือว่าแค่เย็น
แค่เย็นนะเพราะว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็เช้าเย็น ถ้าบางอาทิตย์มีแข่งก็จะมีเย็นอย่างเดียว
อ๋อ อือฮึ
อาทิตย์นี้น้องมีแข่งก็เลยต้องเน้นนิดนึง
อ๋อ
มันรอบแปดแล้ว
เนาะพวกนี้กินนอนที่นี่เลย
ใช่ครับ
อ๋อ กินนอนที่นี่เลย สุดยอด มีอายุเท่าไหร่บ้างเนี่ย
มีตั้งแต่8 ขวบครับถึง 16
อ๋อ 8 ขวบถึง16
7
ขวบ อืม พวกนี้ก็แบบเด็กแถวๆนี้เหรอ หรือว่ามาจากไหนกัน
ต่างจังหวัดแบบมีระยองมีอุบล มี
อ๋อ
นั่นแหละ
อืม มาจากหลายที่